เอยโย สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ map Dragon Blade Open World RPG Beta นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีการหามังกรแล้วก็วิธีการ craft Dragon Blade นั่นเอง เป็นดาบที่ต้องใช้ทำ quest ใน End Game นะครับ ซึ่ง ฝากกันกดไลค์ด้วยครับ <laughs> หยอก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 แต่อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ เอาล่ะเอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับทุกคน วิธีการที่เราเนี่ยจะได้ Dragon Blade มา นั่นก็คือได้มาจากการ craft นั่นเองนะครับ ซึ่ง blueprint Dragon Blade เนี่ยจะอยู่ที่ธงเลเวล7นะครับ เราต้อง craft ธงให้เป็นเลเวล7ก่อน ไม่ใช่ craft สิ ต้องอัพธงให้เป็นเลเวล7ก่อน นี่ต้องอัพธงนะครับให้เป็นเลเวล7ก่อน เลเวล7เนี่ยคือเลเวลธงเลเวลสูงสุดแล้ว ณตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าณตอนนี้นะครับ โอเค เมื่ออัพธงเสร็จแล้วเนี่ย Dragon Blade ก็จะตั้งขายไว้ที่ร้านค้ากับคุณแรคคูนนั่นเอง นี่ครับเข้ามาดูจะอยู่ในหมวดหมู่ Weapon and Armor นะครับ ซึ่งผมเนี่ยซื้อไปแล้วก็จะไม่มีขายแล้วนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เราจะต้องมีอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ มันชื่อว่าอะไรวะ ผมดูแป๊บหนึ่งนะ มันคืออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนี่แหละ มันคือ Master Anvil นะครับ ต้องมี Master Anvil ก่อน ไม่งั้นเนี่ยจะ craft ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะต้องมี เดินมาดู เดินมาดู จะต้องมีชื่ออะไรนะ อันนี้ Master Furnace นะครับ จะต้องมี Master Furnace ก่อน ก็คือที่เผานั่นเอง ที่หลอมแร่นั่นแหละนะครับ ใช้ในการหลอมทองนะครับ ต้องใช้อันนี้เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องซื้อ 3 อย่าง มีที่หลอมนะครับ 1 ที่หลอม 1 Anvil 1 นะครับ แล้วก็ Blueprint Dragon Blade 1 นะครับ ใช้ตังค์แบบเยอะมากๆนะ เอาจริงเยอะมากๆ เป็นหมื่นนะครับ แนะนำว่าช่วงนี้ให้ฟาร์มตังรัวๆไปเลยนะครับ หาเพื่อนมาช่วยกันฟาร์ม ทำ quest ให้หมด map นะครับ ทำให้หมดไปเลย ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเนี่ยก็จะมี อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็น Dragon Bow นะครับ อันนี้เป็น Dragon Blade นะครับ Dragon Blade เนี่ยจะใช้แท่งทอง 24 ใช้ Iron Bar 24 ใช้ Leather 24 นะครับ ใช้ Silver Bar 24 ใช้ Wood Plank 24 นะครับ การที่เราจะได้ Leather มาก็คือการเอาหนัง monster ไปฟอกตรงนั้นนะครับ ฟอกตรงนี้ก็จะได้มานะครับเป็น Leather นี่ ก็เอาหนังใส่เข้าไปครับ มันก็จะฟอกมาเป็น Leather นะครับ ได้มาเยอะมากๆครับ ยังไงก็เหลืออยู่แล้ว Wood Plank ก็ได้จากการที่เอาไม้เนี่ยมาใส่ในเครื่องตรงนี้นะครับ เครื่องตัดไม้คิดว่าใช่นะครับ นี่ ก็จะได้ wood plank มานะครับ ได้มาเยอะอยู่นะ ได้มากี่อันเนี่ยไหนดูซิ ได้มา2นะครับ ต่อ 1 ท่อนซุงประมาณนั้นนะครับ ซึ่งอย่างอื่นก็จะเป็นพวกแร่นะครับ เราก็มาหลอมใน furnace นะครับ มาหลอมในที่หลอมแร่ทั้งหมดก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็มา craft ซะให้เสร็จนะครับใน Master Anvil อันนี้ craft เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้มาเป็น Dragon Blade นั่นเองนะครับ มี damage ที่ 52 นะครับ เป็น damage ที่สูงที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะใส่โล่ได้เพราะว่าเป็นดาบ 2 มือนั่นเองนะครับ นี่แรงมากแรงมาก ฟาด monster ไม่กี่ทีก็เดี้ยงแล้วนะครับ แล้วก็ Dragon Bow เนี่ยไม่ต้องทำก็ได้นะครับทำแค่ Dragon Blade ตาม quest เมื่อทำ Dragon Blade เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะให้ไปฆ่ามังกรนะครับ แล้วก็ต้อง craft อันนี้ต่อนะครับ ต้อง craft ที่ warp อันนี้ต่อนะครับ ก็เมื่อเรา craft อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรา craft อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมบอกแล้วกันว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้เราก็ซื้อได้ในธงที่เลเวล7เหมือนกัน เราก็มาซื้อนะครับ ในร้าน shop Raccoon แล้วก็ซื้อน่าจะอยู่ใน Utility นะครับปูปิ้นก็ซื้อไปครับ รู้สึกว่าแพงมากๆเหมือนกันนะครับ ซื้อมาแล้วก็ craft แล้วก็ตั้งไปนะครับ ไหนดูซิไม่มีให้ดูซะด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องทำลายก่อนโอเคเดี๋ยวผมทำลายให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ จะได้เห็นนะครับ นี่ครับของที่มันใช้เนี่ย ในการ craft นะครับ ในการ craft ก็จะมี stone 20 เป็นหินนะครับ ขุดจากดินขุดลงไปเลยครับ ใช้ shovel ขุด เราก็จะได้ stone มานะครับ แล้วก็ magic rune นะครับ magic rune ก็คือได้จากการที่เราไปตีกล่องนั่นแหละนะครับ แล้วก็ plasma core ได้จาก monster ตัวใหญ่ที่ใช้ค้อนนะครับ ซึ่งผมจะทำคลิปสอนการหาแบบรวดเร็วที่สุดในคลิปหน้าแล้วกันนะ แล้วก็ Elemental Core นะครับ ก็คลิปหน้านะครับ ประมาณนั้น Elemental Core เนี่ยได้จาก golem นะครับ นี่ แล้วก็ craft ตั้งไว้ แล้วเราก็ไปตีมังกรนะครับ แค่นี้แหละ กดเพื่อไปตีมังกรนะครับ easy ผมจะบอกว่าที่ผมได้ดาบอันนี้มาเนี่ย ที่ได้ดาบ Dragon Blade เนี่ย ผมไม่ได้ craft เองนะครับ มีน้องคนเมื่อกี้นี่แหละนะครับ ที่ยืนนั่งมองเรานั่นเอง craft มาให้นะครับ น้องแบบน่ารักมาก คือมันทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่ามันใช้อุปกรณ์เยอะแต่น้อง craft ให้นะครับ แบบขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากจริงๆนะ ก็วิธีการตีมังกรนะครับ ก็คือนี่ครับ ถ้ามีปีกใช่ไหมแนะนำว่า craft ปีกเถอะครับ <laughs> craft ปีกไว้นะ craft ง่ายมาก ก็บินขึ้นมาปึ๊บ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 ฮือฮือฮือแล้วก็ขึ้นมาบนเขาตรงนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ ลัดหน่อย ไม่งั้นก็ต้องปีน ถ้าไม่มีปีก ลาวานะครับ มี damage นะ ผมบอกก่อนนะครับ ลาวามี damage ยืนนานๆไม่ได้นะครับ เดี๋ยวใจละลาย เดี๋ยวตายในลาวานะ ก็จะตกไปที่ลาวาแล้วกัน แล้วเราก็บินมาปึ๊บปึ๊บฮึบฮึบฮึบโอเค ทุกคนก็จะเห็นว่าไม่มีมังกรนะครับเราต้องเดินไปอีกเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอแป๊บรอแป๊บ stamina เติมไปก่อน อัพ stamina มาเยอะๆนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือธนูนั่นเองนะครับมีธนูแล้วหรือยังเตรียมธนูมาด้วยนะครับก็ใช้ธนูยิงยิงยิงให้โดนนะยิง ยิงมังกรก็จะลงมาแล้วก็ใช้ดาบ Dragon Blade ฟาดไปดาบอะไรก็ได้จริงๆ Dragon Blade ดีกว่าแรงสุด ฟาด ได้แค่หมุนรอบเดียวนะครับแล้วก็ ยิงธนูต่อให้มันตกลงมา ตกลงมาตกลงมาทุกคนก็จะเห็นว่ามันง่ายนะครับถ้าเรามีของแล้วมันจะง่ายปึ๊บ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 แค่นี้ครับมังกรก็ จะซิเบงเต้งตึงนะครับซึ่งผมจะบอกทุกคนว่าถ้าเราทำตาม quest เนี่ยเราก็จะได้ไข่มังกรด้วยนะครับ เช่นนั้นแหละแต่ถ้าเรามาตีครั้งที่2เนี่ยเราจะไม่ได้ไข่มังกรแล้วนะครับเราจะได้แค่ตังค์นะครับผมไม่แน่ใจว่าอาจจะได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็ยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็จะได้ตังค์นะ drop เป็นตังค์นะครับ ก็เมื่อได้ไข่มังกรมาแล้วนะครับแล้วก็ craft คอกม้านะครับคอกม้าอันไหนก็ได้นะครับ craft คอกม้าแล้วก็เอาไข่มังกรไปฟัก ซึ่งวิธีการที่เราจะได้ไข่มังกรมังกรระดับ5ดาวนั่นเอง เราจะต้องใช้เงินในการฟักนะครับแนะนำว่าใช้เงินฟักนะครับจะได้มังกร5ดาวมาใช้ทุกอย่างเลยครับรวมถึงม้าด้วยใช้เงินในการฟักนะครับมันจะเป็นการแบบการันตีระดับ5ดาวนะครับประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ทุกคนผมเกือบลืมเลยนะครับ <laughs> มันมีวิธีการหามังกรด้วยนะครับด้วยพลังเงินเนี่ยก็คืออีกวิธีหนึ่งนะครับนอกจากไปตีมังกรตาม quest นะครับก็คือการมาซื้อนะครับ <laughs> ซื้อด้วยพลังเงินนั่นเองนะครับก็ นี่ครับกดเข้าไปในร้านค้าก็จะมีมังกรนะครับอันนี้จะเป็นมังกรที่เลือกสีได้นั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับตัวละ 99,000 โกนั่นเองนะครับก็สามารถฟาร์มมังกรเอาเงินมาซื้อมังกรได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่จิ้มกดเข้ามาดูใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับคนละ1ไลค์ก็พอแล้ว อย่ากด2ทีนะครับทีเดียวพอแล้ว <laughs> ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับที่กดเข้ามาดูขอบคุณครับฝากกันกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ